โอเคทุกคนผมขอพูดก่อนนะต้นคลิปขอเอ่ยก่อนว่าคลิปนี้มันจะเป็นคลิปที่ค่อนข้างน่าเบื่อแล้วก็ผมอัดไปแล้วแหละเสร็จไปแล้วแต่คือว่าผมอะ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้มันดูน่าเบื่อขนาดนี้คือรอบหน้าผมจะมา stream แทนแล้วกันเพราะว่าผมรู้สึกว่า stream รู้สึกจะดีกว่าทำคลิป แล้วก็ถ้าจะดูย้อนก็คือดูย้อนไลฟ์เอาเป็นแบบไลฟ์แบบย้อนเนาะ น่าจะโอเคกว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกอะเนาะขอโทษด้วยถ้ามันดูอืดแล้วมันดูชืดแล้วไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์เลยใช่คลิปนี้จะเป็นคลิปล้วนคลิปเปล่าๆแล้วก็ใส่แค่เพลงไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้น ครับตามนี้ขอบคุณที่รับฟัง ไม่ใส่ซับไปด้วยตอนนี้ขี้เกียจนี่ สวัสดีทุกคนด้วยครับอยู่กับผม Padthai เอาชีวิตรอด EP ที่ 1 บนเกาะลอยฟ้า ไป let's go เลยดีกว่าอย่างแรกเลย หาไม้ก่อนครับ ทุบหาซีดด้วย น้ำหายากมากมีวัวอยู่ตรงนี้ฝูงหนึ่ง โอ้ยนึกว่าไปก่อนนู้นไม่ได้ โอเคได้ซีดมานิดหน่อย ซีดนี้เราเอาไว้ทำฟาร์มข้าวเนาะ การเล่นเอาชีวิตรอดครั้งนี้จะไม่ลง mod หรืออะไรเสริมเลยนะจะเล่นแค่ว่าจบ Ender Dragon แล้ว EP ซีรีส์นี้จะจบทันที ก็ตามนั้นครับ เกือบตกโอเคเจอต้นไม้แล้ว เจอต้นไม้แล้วก็เดี๋ยวเราจะวิ่งตามหาหมู่บ้าน NPC นะ เพื่อที่จะได้หาหมู่บ้าน NPC แล้วก็เดี๋ยวล่าหมูแถวนี้ล่าวัวแถวนี้ด้วย ตอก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  โอเคเดี๋ยวข้ามไปตอนตัดไม้เสร็จแล้วก็ครับโต๊ะครับดาบอยู่ก่อนเลยแล้วกัน ไม่ต้องข้ามหรอกเนาะ โอเค ครับดาบก่อนเลย อย่างแรกเลยก็ฆ่า เอ้าตกไปซะแล้วแย่จัง ไม่เป็นไรตรงนั้นมีฝูงวัวอยู่ กี่ตัววะนั่นน่ะ อย่าล่วงไปเชียวแล้วนะ โอ้แล้วมาอยู่อะไรแถวๆนี้วะ โอเคได้อาหารมาแล้ว วายมันจะตกไหมเนี่ย นั่นแหละครับตกไปแล้ว โอเคได้อาหารมาแล้ว โอเคเราได้อาหารมาแล้ว ทุบซีดทุบซีด เป้าหมายการเอาชีวิตรอดของเซิร์ฟเวอร์นี้คือจบ Ender Dragon ได้แล้วซีรีส์นี้จะจบนะครับ แล้วก็ไปเอาปิด Elytra ก็ได้ แค่นั้นแหละ โอเค เดี๋ยวเราตามหาหมู่บ้าน NPC กันนะ แต่ก่อนหา ขุดหินก่อนแล้วกัน เหมือนว่าตรงนี้จะมีเหล็กด้วยนะเมื่อกี้เห็นอยู่ ก็คืนจะค่อนข้างน่ากลัวนะ เพราะว่ามอนค่อนข้างจะโหด เพราะเราเล่นในแบบ hard รีบขุดประมาณสัก15 หิน15ก้อน โอเค 15 แล้ว ขึ้นกันเถอะ อย่าตกไปเชียวนา ตกไปทีนี้ลำบากเลย ก็เดี๋ยวแวะตรงนี้แป๊บ แวะตรงนี้แป๊บหนึ่ง โอเค แวะแป๊บ ระหว่างนี้ก็หาอะไรฆ่ารอหาวัวหาไก่ ทุบซีทุบอะไรไป สำรวจแมปแป๊บ ตรงนั้นมีหมู่บ้าน NPC อ่ะ แต่มัน ลงไปมันตายอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะลงไปยังไง หาหมู่บ้านใหม่เถอะ โอเค มีแอปเปิ้ล แอปเปิ้ล อยากกินแอปเปิ้ล อยากได้แอปเปิ้ล อยากได้แอปเปิ้ล ได้มันแล้ว โอเค อิ่มท้องกันเยอะ ตอนนี้เราไปวิ่งฆ่าหมูกันดีกว่า เราไปวิ่งฆ่าหมูเอาเนื้อเอาอะไรกันดีกว่า แต่ชีวิตรอดนะ มันก็เลยจะน่าเบื่อ แต่ก็ทำตามที่ขอมา ได้เลย โอเค โอเค ได้เนื้อมาเยอะพอสมควรเลย แต่สิ่งที่สำคัญคือไม้ ไม่มีไม้อะลำบาก โอเค ตรงนู้นมีต้นไม้ เอ้ย แต่ตรงนี้มีบ่อน้ำ อันนี้ค่อนข้างสำคัญอยู่ เดี๋ยวเราต้อง mark ไว้นะ เดี๋ยว mark ไว้ก่อน ตรงนี้มีบ่อน้ำ โอเค น่าจะเห็นง่ายอยู่แล้วแหละ เพราะว่าพื้นที่อื่นๆมันค่อนข้างจะโล่งอะเนาะ ไม่อดตายแล้วแหละ เนื้อหมู20ชิ้น โอเค ไป บ่อน้ำอยู่ตรงนี้บ่อหนึ่ง โอ้โหหวาดเสียวเหลือเกิน วิ่งวิ่งไปตกลงไปทำไงเนี่ย ตรงนั้นมีต้นไม้อยู่ประมาณ 2-3 ต้นอะ ไปตรงนู้นกันดีกว่า วิ่งไปก็ทุบไป เอาแล้วทุกคน ความหวาดเสียวมาเยือนแล้วเนี่ย ครึ่งหลอดหลอม ทางที่ดี Enderman นี่ก็ skeleton โอเค ทานก่อน จะมืดแล้วอ่ะ ยังไม่มีเตียงเลย ขุดถ่านเอาของก่อน เจอเหล็กด้วย โชคดีมาก หนึ่งอันหลอมๆแค่นี้เลย โอเค ไม่เป็นไร เอามา10 20 อันแล้วกัน เอาหินมา หินต้องใช้เยอะ ในวันแรกนะ ทำบ้านในรูไปก่อนแล้วกัน ทำบ้านชั่วคราว เดี๋ยวไปทำบ้านชั่วคราว ไม่งั้นก็ต้องวิ่งหาแกะ อู้ซอมบี้ ข้างล่างอ่ะน่าจะมี monster ปิ้งเนื้อไปก่อน ได้ไม้มา6อัน น้อยมาก แต่ก็ไม่เป็นไร เราต้องขึ้นไปข้างบนนะทุกคน โอเคเจอไก่ โอเคเนื้อมาแล้วแต่แกะหายากมากเลยอ่ะ โอ้โห กี่ตัวนั้นน่ะ อุ้ย พูดปุ๊บก็เจอปั๊บ เดี๋ยวก่อน ด้วยความที่ว่าแกะมันหลายสีใช่ไหม เราก็ต้องทำให้แกะมันสีเดียวกันก่อน เพื่อที่จะได้นอนได้ รีบๆเลย จะกลางคืนแล้ว โอเค ได้แก่มาแล้ว กลับไปครับเตียงให้ไว กลับไปครับเตียงให้ไว ทางไหนวะ ทางนี้ใช่ไหม ใช่ ห้ามตายเด็ดขาด ซีรีส์นี้เราห้ามตาย โอเค ครับเตียงให้ไว โอเค เราจะอาศัยในบ้านที่แท้จริงก็ต่อเมื่อเราเจอหมู่บ้าน NPC นะ อยู่ที่มันเป็นหมู่บ้านดีๆนะ แล้วเราจะอาศัยอยู่ตรงนั้นเลย ยังไม่มืดอีกอะ ขุดฐานรอแล้วกัน ภารกิจแรกสำเร็จแล้ว ภารกิจเตียง ไป let's go ขุดหินครับ เราจำเป็นต้องใช้หินจำนวนมาก ซีรีส์นี้คงไม่เจอเพชรเนาะ เป้าหมายคือฆ่ามังกร น่าจะมืดนอนได้แล้วมั้ง โอ้โห monster ใกล้เกิน แย่แล้ว จะนอนตรงนี้ได้ไหมเนี่ย โอเค นอนได้ โอเค เช้าละ ปลอดภัยละ ด้วยความที่ว่ามันเป็นโหมด hard อะเนาะ โอเค แค่นี้พอ แต่เรารีบไปหาถิ่นฐานใหม่ดีกว่า ตรงนี้มีเหล็กเยอะอยู่ เยอะเลยแหละ โอ้โห ไม่น่าได้เหล็กกว่าตรงนี้ ลาวาค่อนข้างมีค่านะ โหมดนี้ โอเค เรารีบหาหมู่บ้าน NPC แล้วก็สร้างบ้าน หลักๆเลย ถ้าคลิปนี้เจอหมู่บ้าน NPC ก็พอละ เจอหมู่บ้าน NPC สร้างบ้าน สร้างฟาร์ม น้ำ infinity พอละ ฟาร์มไม้ โอ้ สุดยอดเลยถ้าได้ตามนี้นะ เดี๋ยวเราต้องเก็บ เราต้องสร้างที่ตัดใบไม้ไว้ด้วย ต้องรอใบไม้ร่วงอีก ถ้ามีอานม้าจะสบายมากเลย แล้วมีม้าสักตัวเนี่ย เสียดาย เสียดายไม่มีอานม้า โอ้ดูมอนดิ โอเคได้กระดูกมา ก็ยังดี รอสปริงตกไม่น่าได้วะ เดี๋ยวจะหมดวันแล้วซะก่อน ไปรีบไปกันดีกว่าพวกเรา เจอแกะก็ฆ่าครับเอาไว้ทำฟาร์ม NPC ได้ แกะกี่ตัวเนี่ย เยอะจัดเลย ก็นะครับเก็บมาให้หมด ส่วนน้องๆคนไหนที่ดูอยู่แล้วเบื่อก็อยากให้ดูกันไปก่อนนะ ถ้าเกิดอยากจะสนับสนุนพี่ก็ ดูคลิปให้จบกดไลค์กด sub แค่นั้นก็พอแล้วครับ ฟักทองค่อนข้างจำเป็นเนาะ เอาไปทำฟาร์มได้เอาไว้กินได้ด้วย ที่มันเห็นมีรูอยู่แถวๆนี้นะเมื่อกี้นี่ไงตรงนี้ นี่มีน้ำแต่ว่าจุดเดียว ถ้ำไม่จำเป็นไม่ต้องลงเนาะเพราะว่า ลงไปแล้วไม่รู้จะตกโลกหรือเปล่าเพราะดูดิโคตรน่ากลัวเลย ไป โอ้ยไม่อยากลงล่างเลยอะ เป็นไปได้ไม่ค่อยอยากลงถ้ำเท่าไหร่ อาหาร โหตะ โอเคอย่างนั้นมันก็ตาย แกะอีกแล้วดีมากแกะเยอะๆเลย แจ๋ว แจ๋ว โอเคค่อนข้างโล่งและน่าสร้างบ้านมาก แต่ไม่ควรค่าแก่การขุดลง ข้างหน้าต้นไม้เยอะเอ้ยนั่นไงเจอแล้ว เอาวะเอาวะ ไปวิ่งกันไปทุกคน จะถึงที่หมายแล้ว ได้เนื้อมันแล้ว โอเค เนื้อได้มาเยอะมากเลย พร้อมกิน แถวบ้านทำฟาร์มต้นไม้ด้วย ถ้าเกิดสงสัยว่าทำไมพี่ถึงใช้ขวานตีทำไมไม่ใช้ดาบตีก็เพราะว่าขวาน damage แรงกว่านะ โอ้ยถ้าเมื่อกี้วิ่งตกลงไปนะ ไม่อยากลงรูอะไรพวกนี้เท่าไหร่เลยอุ้ยโชคดีมากเลย เจอ portal ใกล้ๆด้วยเป็น portal แบบเสื่อมแล้วโอ้ยทุกคนเราสบายแล้วแหละครับตอนแรกกำลังจะบอกเลยว่า obsidian น่ะเป็นของหายากมากเพราะว่าลาวามีน้อย อันนี้ ข้างหมู่บ้านมี ruin portal เลยสบายแล้วสบายแล้ว ฆ่าไปให้หมดเลยวัวมันเกิดง่าย biome พวกนี้มันเกิดง่ายแล้ว มันไม่สูญพันธุ์แน่นอน โอเคขวานจะพังละ โอเคไป let's go นี่แหละนะฮะทุกคน ความโชคดี ได้มาแล้ว เนี่ย พอดีไป Nether เลยสบายโห iron ingot เยอะจัดจัด พร้อมไป Nether แล้ว เหลือที่ขุดเพชรแค่นั้นแหละ ถ้าไม่ใช้ที่ขุดเพชรก็นั่งขุด obsidian จนมันแตกเองอะ เรายึดบ้าน เราไม่ควรยึดบ้าน NPC อะ เราควรจะขังเขาไว้ในบ้านมากกว่า แบบ อย่างนี้ เราควรจะให้เขาอยู่แบบนี้มากกว่า ถ้ามีอะไรก็ค่อยเราเข้าไปเอง ตอนนี้มีคนไหมไม่มี เพราะมันค่อนข้างอันตรายหน่อยเนาะตอนกลางคืน พยายามจับเขามารวมกันตรงกลางอะแต่เดี๋ยว เคลียร์พื้นที่ก่อน แต่เป็นว่าภารกิจเราสำเร็จแล้ว หาหมู่บ้าน NPC เดี๋ยวเราหายึดปักหลักก่อน เอาบ้านหลังไหนดี สร้างตัวไหนดี สร้างบ้านไม่ค่อยอยากสร้างมันเปลืองทรัพยากรแล้วนะ เอาบ้านหลังนี้แล้วกัน บ้านหลังเนี้ยเอาบ้านหลังนี้แล้วกัน เล็กไปหน่อยแล้วก็ใช้ได้แล้ว หรือเปล่า ดีหรือเปล่า บ้านเล็กอย่างนี้เนี่ย ไม่เอา บ้านเล็กไม่เอา บ้านใหญ่ๆไม่มีสักหลังเลยเหรอ เอาบ้าน อ๋อ นี่ไงเจอแล้วบ้านใหญ่ๆ ว้าว เอมเมอรัล ก็เดี๋ยวเรายึดบ้านนี้เป็นบ้านเราเลยแล้วกัน ครับ ขอโทษที่เป็นคนไม่ดีที่ยึดบ้านนะ แต่ก็ทำไงได้มันจำเป็นอะ เพื่อความสวยงาม เอาเตียงไปวางในบ้านสักหลัง เตียงวางในบ้านสักหลัง พยายามรักษา NPC ไว้ แต่เราต้องรักษาก่อน เริ่มด้วยหมู่บ้าน NPC เป็นอะไรที่ดี เราควรจะ พาทำเตาเผาอีกอัน แล้วก็ทำเป็นเตาเผาอาหาร นี่ทุกคนดูทำเตาเผาอาหาร เตาเผานี้ค่อนข้างที่จะ ดีเลย เพราะว่าเผาค่อนข้างที่จะเร็ว มาก โอเค เดี๋ยวเราระวังรอเราทำ กล่องก่อน โอเค เข้ามาเอาบล็อกอาชีพไม่เป็นไร คุยกันได้ ครับขวานเพิ่ม โอเค นายสินะที่จะมาอยู่ด้วยกับเรา เราจะตั้งชื่อเขาว่าอะไรดี เราจะตั้งชื่อเขาว่า เราชื่ออะไรดี เอาชื่อลุงไก่แล้วกันลุงไก่ ยินดีที่รู้จักครับลุงขายไก่ก็ชื่อลุงไก่ง่ายดี ลุงแกรับซื้อเนื้อแก่เหรอไม่เนื้อกระต่ายกับเนื้ออะไรวะ เนื้อไก่ใช่ใช่ไหมลุง ใช่เนื้อกระต่ายกับเนื้อไก่ 7 8เดี๋ยวทำกองเก็บของแบบ ไม่ชั่วคราวแล้วน่าจะถาวรเลย อันนี้เก็บอาหารไปก่อนเดี๋ยวรอปิ้งเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเผาแร่ตรงนี้ ขอถ่านหน่อยครับนี่ใส่ถ่านเข้าไป ตรงนี้เก็บเป็นพวก นี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวไปทำฟาร์มต้นไม้ฟาร์มข้าวด้วย แล้วก็เอาเหล็กพวกนี้มามัดรวมกัน ได้เท่าไหร่วะ6 อัน มีเศษเหล็กเหลือด้วย เดี๋ยวคราฟถังน้ำเนาะถังน้ำ โอเคแล้วก็เดี๋ยวปิ้งเนื้อ นี้ต่อ อาหารไม่ขาดแคลนสบาย เอาไม้มาแล้วก็ต้อง คราฟเป็นโฮ หิน คราฟนี่ได้แล้วจอบ นี่ทุกคนผมได้จอบแล้ว หมู่บ้านนี้มีน้ำไหมอ่ะ โอ้ทุกคนดูความแห้งแล้งหมู่บ้านนี้ไม่มีน้ำว่ะ ใช่ไหมหมู่บ้านนี้ไม่มีน้ำจริงๆด้วย ต้องไปตักน้ำไกลๆมาเดี๋ยวค่อยตักพรุ่งนี้แล้วกัน ตักวันนี้ดูทีจะลำบากไปหน่อย โอเคเป็นโรคแหละมือซนกดไปทั่ว โอเคครับ เหล็ก โอเคเนื้อปล่อยไว้ก่อน ต้องดูก่อนว่า NPC เขาเข้าบ้านกันหรือยัง ถ้าเขาเข้าบ้านแล้วเราจะขัง NPC ไว้ในบ้านนะตอนกลางคืนนี่แหละ เออว่ากลางคืนใช่ใช่ ทุกคนผมลืมสนิทเลยกลางคืนใช่ไหม กลางคืนนะมันจะมีผี ผมก็ต้องทำ คบเพลิงไว้ให้ผู้คน เพื่อที่ว่าจะไม่มีผีเกิด แล้วก็จะได้ปลอดภัย แต่ไม่เป็นไรเรื่องเหล็กไม่น่ามีปัญหาแล้วแหละมีหมู่บ้าน NPC ก็ทำฟาร์มได้ ฟาร์มเหล็ก อ๋อมีต้นไม้ด้วยก็เดี๋ยวปลูกต้นไม้คืนเนาะ ใกล้ไปปลูกต้นไม้ใกล้ๆบ้านหน่อยประมาณตรงนี้ 2 3 4โอเค เดี๋ยว ดูก่อนเข้าบ้านกันยัง เดี๋ หินอุดหน้าบ้านไว้ถ้าเข้าบ้านแล้ว เนาะ ทานหมด โอเค หลับแล้วเป็นเด็กดีมาก พี่โคดานี้เด็กดีมาก โอเค มืดแล้วนอนดีกว่า เช็คบ้านแป๊บ โอเค นอนแล้วปิดบ้านไม่ต้องออกมา ไม่มีคนนอนบ้านนี้ ไม่มีคนนอนบ้านนี้เหมือนกัน บ้านนี้ล่ะ นอนแล้วเป็นเด็กดีมากโอเคมา บ้านนี้ก็นอนแล้วปิดบ้าน เป็นการรักษาชีวิต NPC ครับ รักษาง่ายสุดแล้ววิธีแบบนี้ มีไม่เยอะแต่อย่างน้อยก็รักษาได้ คืนที่1ผ่านไป คืนที่2สิ ไป let's go เป้าหมายวันนี้ตักน้ำ ไปตักน้ำกัน ไป น้ำแก้วเดียวมันจะพอเหรอ ก็มี2แก้วไหม ถ้าจะเอาน้ำ infinity จากไกลๆมา ถ้าแถวบ้านมีว่าอีกเรื่อง ตัดไม่หมดอะต้นนี้ โอเค เอาแก้วมาอีกอัน ตัวคราฟส่วนตัวตามมา เอ้าไม่เก็บตัวคราฟเฉยเลย ไป let's go ไปหาน้ำกันเถอะ แมงมุมตาย อินดี้วาตาเบไอโก น้ำอยู่ทางนู้นนะค่อนข้างไกลเลย โอ้ยรูอะไรแบบนี้เนี่ย น่ากลัวเหลือเกินว่ะ เจอแล้วไม่ต้องไปไกล ก็เจอแล้ว ขอบคุณสำหรับน้ำ2แก้วครับ โอเค พูดให้หมด พูดให้หมด ไป let's go ทำน้ำ infinity ไว้ตรงนี้ โอเค เรียบร้อย ตอนนี้ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำหมดแล้ว ทำฟาร์มกันตรงนี้ มาทำฟาร์ม 2 3 4โอเค โอเค สำเร็จแล้ว ฟาร์มชั่วคราวหนึ่งแผง เน้นนะว่าชั่วคราว แปะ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  ปุปิปุปอปุเปะ ปุปิปุปอปุเปะ โอเค เรียบร้อย ได้เท่านี้ก็ไม่เป็นไร ดีใจแล้ว ส่วนอันนี้ก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ โอ้ย เจ็บ โอเค เราเก็บ NPC ไว้ในบ้านอย่างนี้ทำถูกแล้ว แล้วก็เช็คว่าตัวไหนขายอะไรเนาะ วิธีการเช็คก็ง่ายๆ ทำแบบนี้ แค่นี้พอ วันนี้ไม่ได้มีอาชีพ ตัวนี้ก็เช่นกัน ไม่มีอาชีพ ที่จำเป็นต้องทำแบบนี้เพื่อเป็นการป้องกัน โอ้ย บ้านนี้ก็ไกลเหลือเกิน ทำไว้สองฝั่งเลยแล้วกัน โอเค ก็แพงอยู่ ก็แพงอยู่ แล้วคนนี้ล่ะ ไม่มีอาชีพเนาะ ส่วนคนนี้ล่ะ คนนี้ก็เช่นกัน ไม่มีอาชีพ โอเค น่าจะผ่านแล้ว หมู่บ้านเท่านี้ โอเค เดย์ 1 ผ่านไปได้ดี มีที่ขุดทองอ่ะ แต่มันขุดอะไรไม่ได้เลย โอเค ได้เหล็กมาจำนวนหนึ่งเนาะ เก็บอะไรดี เก็บของไว้ในกล่องก่อนแล้วกัน เดี๋ยวหายนะ เผื่อตาย โอเค เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราควรจะทำอะไรกัน ก็ควรจะขุดแร่หาเพชรใช่ไหม แล้วก็สร้างบ้านเนาะ ก็เดี๋ยวสำหรับ EP นี้จบไว้เท่านี้ก่อนเนาะ ดีไหม จบไว้เท่านี้แหละ ภารกิจที่เราทำเสร็จแล้วมีอะไรบ้าง ก็มีเจอหมู่บ้าน NPC แล้วก็ไม่คิดด้วยว่าจะเจอไอ้นี่เป็นของแถมมา เพราะว่าตอนแรกลาวามันหาค่อนข้างยากที่จะทำเนเธอร์เนาะ เพราะว่าที่ขุดเพชรก็กว่าจะเจอก็ลองดูดิ ว่าจะได้ขุดเพชรไหมอะ ตกลงไปอย่างนั้นอะ ก็ตามนั้นเลย ก็สำเร็จลุล่วงมีฟาร์ม ป้องกันหมู่บ้าน NPC แล้วก็ฟาร์มต้นไม้ตรงนู้นเล็กๆ ฟาร์มข้าว Portal Nether ก็คือแปะตรงนี้อันนึง แล้วก็ขุดอันนี้ออก แล้วก็แปะอีกอันนึง ก็คือจุดไฟไป Nether ได้เลย ก็หา gravel แล้วก็ไปเลย ก็ตามนี้แหละ ไว้เจอกันคลิปหน้า วันพุธตอนบ่าย 3 เจอกัน